สวัสดีค่ะ แสงทาโอสูทาเด้บ่กล้าขึ้นเด้ ย่านอยู่เด้
ถ่ายรูปซื่อๆแหมใต้น้ำสิแหม เด็กเชียง ว่าไงก่อน เอาเกิบเอาเกิบเข้าแหม
ฮะ ให้ให้ให้เฮ็ดแบบไหน
เดี๋ยวไปสิบอก
ฮะ
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ขายถุงเท้าก่อนครับ
อ๋อเราเราได้จ่ายอะไรไหมคะ จ่ายจ่ายจ่ายค่าถุงเท้า
นะครับ
เราเราต้องเปลี่ยนถุงเท้าใหม่เหรอ
ครับผม
เท่าไหร่ เจ้ารับเป็นกัน
ไหนอ่ะ
ครับเดี๋ยวคนจะมาขายครับ
นี่ขายอยู่นี่ล่ะเด้ออยู่มุมนี่เด้อฮ้อน
อ๋อตอนนี้คือยังขึ้นบ่ได้แม่นบ่คะ
ต้องซื้อถุงเท้า
อ๋อก่อนที่เราจะขึ้นSKYWALKเราต้อง เปลี่ยนถุงเท้าก่อน
ถ้าถุงใส่เกิบ
SKYWALK
ถ้ากันทายยุงลาง
ได้รถผู้ชาย
มามามาไปด้วยกัน ไปไปจับ
มาถ่ายรูปให้ ยายอึง
เดี๋ยวคนที่บอก
ไอ้เนี่ยถุงเท้าใส่ย่าง
ขึ้นไหมขึ้นไหมนี่
ยังบ่หอนเอา
กันหมื่นกันหมื่น
ถ่ายคลิปค่ะ ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
พ่อน่ะ พ่อมันหน่วยไง
มันทำมาข้อห้องด้วย
เอ้า รอสิ
รอ
รอยังไม่มาติ
รอถุงเท้า
มันหอนตีนเนี่ย
มันหมื่นด้วย ตัวหมื่น
เขาให้เราใส่ใหม่ใช่ไหม
ใส่ก็ต้องใส่
ขึ้นยังไม่ได้เนี่ยเขาให้วางรองเท้าด้วยจ้ะ แต่ว่าท่านได้ขึ้นกับ
วินหรอบ่ มีเรื่องหนี ลงน้ำดิ
วันวันวิ่นเรามาเนาะ
คลิป ชมบรรยากาศนะคะ SKYWalk ภูแอ่นเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ทางเข้ามาฝั่งโนนสังค่ะ
ไปตรงไหน
จอดจอดตารางโอ้ยใต้ใต้พุ่นเที่ยวใต้ใต้ใต้จอดไปโอ้ยไปเที่ยวอยู่
จะหากันอื่น ผมแล้วเนาะมาเห็นมาเดี๋ยวนี้เลย เรียบร้อยเอาบัตรดู
ฮะ
เอาบัตรดู
นี่ถุงเท้าเกือบ
บัตรเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ต่อคนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ท่านเขาว่าไปแล้วเขาบ่ได้เงินมานำเนี่ย
ค่าบริการคนละห้าสิบบาท
ใจสิไว้
หัวใจสิไว้
เรามี
ห้วย
เอาคือว่าจังสั้นจ้า
ฮะ
มันเป็นตะย่านสิเม
เบิ่งสิใครอยู่นี่แต่ว่า
เตะบัตรขึ้นไปมันสูงแม่นบ่ค่ะ อุ้ยมันบ่ให้เป็นตาไห้แท้
เจ้าต้องใช้เพชรเพื่อนก่อนเงี้ยวสีเงี้ย
สวมทับรองเท้าได้เลยนะคะ เท่าไหร่คะห้าสิบบาท
ข่อยคือ
คือสิกล้า
ก็คือฮะ
สิกล้าบ่ล่ะ
อย่าเงี้ยวเงี้ย
ฮะ
ไปอยู่เนื้ออยู่นี่ร้อยหนึ่งกินไปเพียง
จะไปแล้วไปไปดอก
ไปบ่ ไปคือบ่นั่นปันใดบ่
ไปน้ำกันนี่ล่ะร้านร้านก็บ่ต้องไปแม่นบ่ร้าน
เพชรเพื่อน
ไปเพื่อนไปอีหยัง
มันหนามันหนากลัวตรงไหนแต่มันคือว่ามันสูงตรงไหน
ว่าแม่นมันมันมันเหลียวเห็นตาราง
มันเคลื่อนไหวอยู่บ่
บ่เคลื่อน
แต่เราเคยขึ้นไหม
บ่
มาขึ้นเลย
ว่าจะคิดบินก็เคยขึ้นเนาะ
เด็ก ถ้างั้นเด็กๆก็ไม่ต้องขึ้น มันแพง
สวมทับรองเท้าได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ
เอาขึ้นสามคนนี่เหรอพระผู้เฒ่าขึ้นก่อน
เด็กน้อยคนละเท่าไหร่
เด็กเด็กเด็กก็ห้าสิบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นึกว่าจะมีแบบว่าเด็กน้อยกว่านี้
เด็กถ้าน้อยกว่านี้จะ
อุ้มเอาค่ะ
อ๋อ อันนั้นคือเด็กเลย เด็กจริง ๆ อันนั้นน่ะ
อันนี้กี่คนคะ
สามจ้ากำลังหามองหาเหรียญอยู่กำลังหาเหรียญอยู่
มีไหมเอาให้เด็กเขาหน่อย
อันนี้เด็กน้อยน้อยสองคน
อ่ะ เออ พ่อบอกของพ่อได้ไอ้แต่เรามีบ่เอาอีกห้าสิบบาทให้ได้แต่เราเนาะ
ไอ้อึ้ง
แต่เรา
ไม่จ่ายแล้วนี่ไงของตาเราเนี่ย
บัตรเลยนะ
ครบแล้วนี่
ไปเอาลูกอ่ะ
อุ้ยฉันเนี่ยฉันอยาก
เอาเพิ่น
เขาไปน้ำกันเนาะ
เออ
เขาไปนั่ง
ต้องดูแลกันเด้อเธอ
บัตรน้อง
เอาถือเอาบัตรเราหน่อยถือเอาบัตรหน่อยสามบัตรแล้วพอพอลงมาเราเอารองเท้าเก็บไว้ไหนคะ
เอากลับไปได้เลยค่ะ
อ๋อเอากลับบ้านเลย โอเค
ก็เอาลงไอ้ถังตรงนั้น
อ๋อโอเคจ้ะ
เอาไปเอาไปเอาไอ้
เอาใส่ของฉันนะ
นี่
ไม่ใช่นอน
โทษนะคะอันอันนี้คือรองเท้าสิขึ้นSKYWALKเด้อค่ะ
ใส่ให้บ่คะ
ค่าไทย
ค่าไทยใส่
<laughs>
รองเท้าไม่ต้องถอดก็ได้นะคะสวมทับไปเลย
อ๋อได้เลยได้ได้ใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณค่ะโอ้แบบนี้ได้อ๋อตาเราใส่เป็นไหมตาเราอ่ะเอารองเท้าเข้าไปเลยจ้ะขาดก็ทิ้งค่ะ
นี่ตัวนั้นรองเท้า
เออก็โอเคเนาะ
ตึกใบยกแห่งเป็นตายานเด้อขึ้นสั้นแปดสิบสามมันมันมันหมุนอ่ะ
ขวัญใส่ยัง
ไว้
ใส่มันถืออันนี้ไอ้เนี่ยมันจับมาเดี๋ยวกำลังอันนั้นอยู่เดี๋ยวเขากำลังใส่อันนี้เขาใส่เขาถ่ายวิดีโอฉันเป็นคนย่านความสูงเด้อ
กันเพิ่งตีรถชนปืนฉันเป็น
โอ้หูซิบให้จักบาทเด้สิบกระเป๋าให้เนี่ย
นะได้เงินหมื่นเขาสิคืนให้ดอกนาหลายก็พันกับคิดเห็นหมดแล้วค่ะ
ฉันก็ปวดขี้ปวดเหี่ยวเนอะ
ว่าแต่เขาได้เขาได้จริงๆบ่
ฮะ
เขาได้อีดี
จะวันที่สิบสองสิบสามนู่นแหละ ดูก่อนเพราะว่าเขายังไม่ได้นั่นเลย
เออ กระจกเขาใส่เขาหนังไปได้ยุติ
อันนี้SKYWALKที่ไหนนะภูแอน
ภูแอนโนนสัง
ภูภูแอนโนนสัง
ผู้ขาดผู้แอน
ใครยังไม่เคยมามานะคะ บรรยากาศดีมากเลย เขาบอกว่าห้ามมองลงข้างล่าง ถ้ามองลงข้างล่าง มันจะทำให้ไอ้นั่น ใช่
มันทำให้วินแม่นบอก
วินมากโอ้ฉันก็วิน
เอาเบียร์ป่ะ
ฉันยางยองยอง ฉันคือจังฉันที่ตกอยู่เรื่อยนี่ละ เดี๋ยวหาหมองจับก่อน
จ้าเหลียวเบิ่งแหม
มันข่อยเมาเบียร์
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆไป
อุ้ยอันหมากหางนกยูงตัวเนี่ย
สิ
อืมป้าดบักฮุง
ปืนบักฮุง
อันอัน เอาคือสิลมแถวบ้านเนี่ย
เอาเอาดูดูนะคะ ดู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 ตา ดูตาดูตาคนนี้นะคะ ไม่
เจ้าว่าวิ่นหรือท่านหรือวิ่นหยังเนาะ
เอาพี่นี่เดี๋ยว
ไม่บิน ถ้าเรามองข้างล่างมันจะบิน
บ่วิ่นบ่วิ่น
คืออะไรอ่ะ
เขา
ไม่ธรรมดา
เขามองผ่านกระจกมันเลย มันเลยคืออยู่ไกล
ว่ากระจกมันหนา
ใช
มัน่ไม่ไม่เล่น
เขามองผ่านกระจกนี่มันเลยอยู่ไกล
กระจกไม่เล่น
โอ้ยมืออยู่ใส่
แสดงว่า เจ้ามีมีความหมายอยู่ตรงนี้ว่า
ไม่เล่น
อันนี้จะเปิดจะเปิดกี่โมงนะ
สี่
สี่โมงตอนเย็นสี่โมงครึ่ง
โอ้ตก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 
สี่โมงถึงห้าโมง
แต่เราจะว่าเพื่อตลก
เนาะ <laughs> เห็นไหมเห็นเห็นบ่น่ะลูกลูกหัวลอยเห็นบ่
ก็ได้
ไม่ดูด
ฮะ
เนี่ย
ไม่ดูด
พอ
จินตนาการ
ผมผมนี่มันเป็นคนไฟหน่อย
บ่บ่แมนอ่ะนี่คือฝนไฟหลาย <laughs> แมนคนมีไฟเขาเอิ้นคนมีไฟ
ดูดตับเลย อ๋อ
ดูดูดูนะคะ ดูตาคนนี้ค่ะ
เอ้ยยัดตก
<laughs> ตาคนนี้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยถ้าว่าเขาเจ้าญาติเนาะ
อุ้ย
เนี่ยเดี๋ยวมันจะญาตินี่
ดูดดูดดูดจริงๆ
ย่าเหลียว
ไฟดูดจริง
แม่
อ่ะ
จำ
ที่
จับอยู่ก็โดน
ดังตามโหลด
อ้าดูดิเนี่ย
ว้า
ถ่ายให้ยายหน่อย
ไหนดูดยังไง
ถ่ายรูปให้ยาย
โอ้แต่ญาตินี่เนาะเดี๋ยวข้างล่างเนาะ
ฮะ
บ่เหลียวเบิ่ง
บรรยากาศดีมาก
แม่นเย็นดี ถ่ายให้ยาย
โอ้ถ้าว่าเขาจะว่าโอ้เป็นตาญาติเนาะท่าน
บ่ย่านดอก
เป็นญาตินี่แหละ
สูงกว่านี้ก็ยังมีอยู่
ที่ที่บินนี่
ดูดูดูน้องคนนั้นเป็นไร
ไม่ใช่ยางไม่ได้หรอกไม่ใช่ญาติ
บ่ต้องยองลูกมาเลยจ้า
ต้องมองเป็นสูง แต่เขามอง
ถ่ายวิดีโออยู่
พ่อใหญ่ย่านพ่อใหญ่บ่กล้าย่าง
ฮะ
พ่อใหญ่ย่าน
<laughs> ย่านหยัง
ย่านตกไหม
เจออนึกว่าย่านเมีย
ยิ้มอยู่วะ
โอ้นี่เด้เพิ่นยังบอกอยู่นี่เด้ระวังไฟฟ้าสถิตเนี่ย
ไปขึ้นเขาจะบ่ปล่อย
มันเป็นกระจกคันเฮาเลี้ยวเบิ่งข้างล่าง
ถ้าลงข้างล่างมันจะน่ากลัว
เออก็เลยบ่เลี้ยวเบิ่ง
เราไม่ต้องไปมองถ้ามองเราจะเดินมาไม่ได้ใช่
แต่มันเป็นบันไดวิดวัดแหมแม่น
เราไม่ต้องไปมองข้างข้างล่าง
อืม
ถ้ามองข้างล่างไม่ได้
แม่นอยู่เฮาก็เลยบ่กล้าเบิ่ง
เห็นไหมเขาบอกระวังลื่น
เออ
เอาเคยเห็นเขาย่าน
เอาโลดบ่กล้าไปหาผู้ใดเด้อบัดตายนี่เด้อ
อ่ะเดินมาจ้าเดินมา
ย่านเนาะ
ย่านโต
ก็สมมติเขาเจ้าย่านเนาะ ย่านลูกปอง ไม่ย่านอย่างเนาะ กระจกหนาเป็นแต่นายเนาะ
ไปแต่ละคนน่ะ
สร้างกับบรมเนี่ยซ้ำเนี่ย